จุดสูงสุดของเชียงรายแรง ที่ฝั่งไทย ที่เห็นข้างล่างนั้นจุดที่จอดรถแล้วเดินขึ้นมานะครับ อำเภอเทิงนะครับ เห็นภูเขาสูง สิ่งที่เราไม่รู้ก็ได้รู้นะครับ ไปทั่วประเทศไทย คิดว่า สำหรับการขับรถแล้ว ตรงเนี้ยสูงที่สุดแล้วครับ แต่ระยะทางสั้น ทับเบิกอย่าง น้องๆนะครับ